ผมมานะครับอย่าเพิ่งยิงกันตายนะครับจงไว้ให้ผมแน่ผมอยากยิงครับผมอยากลองไอ้น้องหมาว่ามันแรงขนาดไหนนะครับผม ว้ายอุ้ย ทำไมมันไม่แรงเลยวะหรือว่ากูประกอบผิดปืนวะเนี่ย ตายแล้วเหรอเนี่ย
วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ผู้ให้บริการออนไลน์ 24 ชั่วโมง จุดเด่นของร้านคือเติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ Richman Shop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้านะครับ โดยมีผู้ติดตามหลักแสน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน QR ตรงนี้ได้เลย และถ้าเป็นเกม Free Fire ก็สามารถเติมผ่านเว็บได้ แถมได้ราคาพิเศษกว่าปกติด้วย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ IG Richman Shop และที่สำคัญยังพร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ
โอเคนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจเซ่ Channel นะครับในวันนี้ผมจะมาเล่นในโหมดปืนคู่ด้วยการแต่งตัวของ BTS นะครับทุกคนนี่หล่อเท่กับมังกรความเฟี้ยวฟ้าววันนี้เราจะไปตามล่าปืนน้องซีบะคู่นะครับก็แน่นอนเห็นแบบว่าทุกคนเอาลง TikTok เอ้ยมันช่างน่ารักซะเหลือเกินและแรงอีกนะครับทุกคน ผมก็อยากลองดูว่ามันแรงจริงอ่ะเปล่ามันน่ารักแล้วก็เสียงมันเป็นเสียงหมานะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอ้าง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 เป็นเสียงอย่างนี้เลยนะครับ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงกันอย่าเพิ่งยิงกันผมเพิ่งลงครับหมดนี่วาย มาเปิดคู่วายเฮ้ยผิดลูกผิดลัก เฮ้ยผมกดผิดอันว่ะ คนดูเอาใหม่ละกันกดผิดว่ะเมื่อกี้โอ้ไม่อะไรวะ ตอนนี้ก็คือตาที่2นะครับแน่นอนว่าตามเมื่อกี้ โดนยาคุมกำเนิดนะครับคนยังไม่ได้เกิดโดนคุมกำเนิดซะแล้วอะไรกันนั้นเนี่ยหลักๆคือต้องหาปืนน้องซีบะสุดน่ารักและมันมีความแรงในน้องซีบะด้วยนะครับดูว่าผมจะได้ปืนอะไรว้าวมีคนลงเยอะแยะเลยหวัดดีเพื่อนใครเพื่อนมึงอ๋อไม่ใช่เพื่อนผมนะครับอันเนี้ย ผมแค่ทักทายตามมารยาทเฉยๆเฮ้ยขอให้กูได้ปืนกูได้ปืนกูได้ปืนเถอะ กูได้ปืนโอ้ได้ลูกซองซะด้วย มาดิ ตายเรียบร้อยล่วงเป็นไงน้องอย่ามาหย่องกับพี่น้องอย่ามาหย่องกับเพ่1คิวไปแล้ววู้ฮู้แต่ยังไม่เจอปืนนะแล้วมันทำยังไงเนี่ยสองกระบอกบอกผมด้วยผมกินกล้วยอยู่บนหลังคามีคนยิงกันตรงนั้นแต่ผมไม่สนใจผมหาปืนก่อนละกันอยากได้2กระบอกมีไหมแถวนี้มันทำ2กระบอกได้ไหมอันนี้คืออะไรโอ้ได้ชิ้นส่วนตัวนี้มา มึงมาแต่ต้องระยะใกล้ว่ะคนดูไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหาต่อไปหาต่อไปว้าวว้าวโคตรเท่อะเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขามีปืนหมาผมต้องเอาเขาให้ได้ ตายอู้เขามีปืนหมา ผมได้ปืนหมาแล้วเว้ยคราวนี้เราต้องหาปืนหมาอีกหนึ่งกระบอกมีคนยิงกันข้างหน้าครับเยี่ยนี่บนถนนเลยผมเห็นแล้วผมมานะครับอย่าเพิ่งยิงกันตายนะครับจงไว้ให้ผมแน่ผมอยากยิงครับผมอยากลองไอ้น้องหมาว่ามันแรงขนาดไหนนะครับผม ว้ายอุ้ย ทำไมมันไม่แรงเลยวะหรือว่ากูประกอบผิดปืนวะเนี่ย ตายแล้วเหรอเนี่ย ผมตายแล้วเหรอ ยังไม่ทันพังงาดนะกลายเป็นกล่องศพโกโก้คันไปแล้ว เอ้ยผมรู้แล้วทำไมผมตายไวเพราะคนดูไม่กดไลค์กดแชร์กันไงกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอาไม่ยอมโอเครอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ผมจะพังงาดกับน้องหมานะครับคนดูด้วยการให้คนดูกดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวผมต้องหาน้องหมาก่อนเว้ยหาแบบหลายตาแล้วเว้ยมันไม่เจอน้องหมาสักทีไม่รู้ว่าน้องอยู่ไหนอ่ะโปรดส่งเสียงให้พี่หน่อย ไปข้างล่างไม่ใช่ไหมวะใช่ไหมวะ ใช่ไหมน้องหมา น้องหมาน้องหมาใช่ไหมข้างล่างเนี่ยน้องหมาโอ้โหไม่ใช่ว่ะโอ้โหวัยรุ่นเชงแต่มายังไม่เห็นน้องหมาเลยนะครับตอนนี้น้องหมาอยู่ไหนจ๊ะพี่โจโจ้ต้องการน้องหมาน้องหมาไม่อยู่โอ้โหเรียบร้อยฮะน้องหมาไม่เห็นเลยเหมือนจะมีเสียงตรงนี้นะครับที่เขายิงกันอ้าวกูเจอแล้วมึงส่งเสียงให้เหยื่อขนาดนี้มึงต้องตายไอ้น้องรัก แต่ว่าลูกปืนน้อยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดินผ่านอย่างนั้นน่ะ มึงไม่กลัวตายเหรอ เอ้ยลองให้ลัดไปหนึ่งทีเป็นไงเวลาบุรุษนัดสุดท้าย เดินมาทางนี้เหรอ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยมันสุดยอดตรงนี้แหละครับความโหดของผมอ่ะ <laughs> มาได้ทันเวลาจริงๆผู้ชายคนนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็น ถอดตัวนี้ออกก่อนแล้วไปเอาปืน M4 ไม่ เดี๋ยวผมไปเอาปืนUMP แล้วกันนะครับอีกหนึ่งกระบอกแต่ว่าตอนนี้คือปืนหมาแบบโอ้โห item rare หายากชิบหายเลยครับคนดูเอาจริงนะ เดี๋ยวผมต้องเฮ้ยเหมือนมีระเบิดแถวนี้ อย่าคิดจะสู้กับพี่ครับไอ้น้องถ้าน้องยังอยากรักชีวิตอยู่อย่ามาไหวกับพี่พี่กำลังของขึ้นรู้จักไหมแต่กำลังหาน้องหมาเนี่ยน้องอย่ามาขัดจังหวะ อุ้ย จอยวะยิงขาไปหนึ่งทีตายยังไงก็ตาย ง่ายๆ easy น้องหมาอยู่ไหนครับเฮ้ยหาตั้งนานน้องหมาไม่เจอเลยว้ายน้องหมาไม่เจอว่ะคนดูขึ้นบ้านก่อนดูว่าในบ้านนี้จะมีหรือเปล่าผู้เว้ย น้องหมา อุ้ยน้องหมาไม่เจอจริงดิโอ้โห กำลังตามหาน้องหมาว่าอยู่ไหนแหมหาน้องหมาก็เหมือนกับหาการที่ผมจะหลายใจอะครับคนดูมันไม่เจอมันเจอยากมันก็มีบ้าง อารมณ์ของเรามีชั่ววูบกันบ้างนะครับใช่เปล่า แน่นอนว่าโหมดปืนคู่นี่โว้ย มีแบบว่าฝนตกด้วยนะครับ แต่ว่าฝนตกนี่ระวังนะครับอย่าขับรถนะครับเพราะรถมีแต่ที่ปัดน้ำฝนไม่มีที่ปัดน้ำตานะครับมีคนอยู่ข้างหน้า จะตายแน่อีหลาครับแท่ง ตายแล้วเหรอไม่เท่าไหร่นี่ว่าอุ้ยน้องหมามาประทานขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวผมจะเอาน้องหมาคู่กับลูกซอง <laughs> บาทนี้ละบันเทิงแน่นอนนะน้องตอนนี้เราได้น้องหมา1อันนะครับแล้วก็เราต้องหาอีกนิดนึงดูครับวู้ฮู้ฮู้ปืนน้องหมาสุดยอดปะล่ะ วู้ฮู้ วู้ฮู้ได้น้องหมาไป1 step ครับเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนเฮ้ยทำไมเลือดผม300อะครับตอนนี้ผมงงหรือว่าผมฆ่าเยอะแล้วได้เลือด300หรอเฮ้ยโคตรเท่เย็ดเค motherfucker โคตรเท่เท่เกิน เฮ้ยได้ยินเสียงคนเจ้าอยู่ใส จงปรากฏตัวมาเอ้าผมเจอน้องหมาอยู่ข้างล่างว้าวน้องหมาจ๋าโจโจ้มาแล้วจ้าน้องหมาน้องหมาน้องหมาจ๋าน้องหมา ทิ้งเลยทิ้งเลยตัวเนี้ยไปรับน้องหมาก่อนแป๊บนึง จุ๊บจุ๊บนี่ไปเอาน้องหมาฮึบ ฮึบเป็น2กระบอกชึบชึบ นี่ครับคุณดูได้น้องหมาไปที่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> โคตรเท่นี่นะครับทุกคนว้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 มัวแต่ยืนแอคครับเดี๋ยวตายไม่รู้ตัว เดี๋ยวเราก็ต้องไป หายิงคนก่อนนะครับเดี๋ยวลองยิงก่อนนะครับ <laughs> โคตรเท่ผมลองเห่าดูดิ เหมือนปะน่าจะเหมือนอยู่นะ ผมก็หมาอยู่ครับ มนุษย์สังสารได้เป็นลูกชาย ผมก็เป็นหมานะหมาน้อยที่คอยรักเธอไง เธอไม่รักเราหรอเกินไปหรือเปล่าถ้าไม่รักเราน่ะ มีคนเดินมาไหมแบบเดินเข้าวงอะไรประมาณนั้นอะตรงหอนาฬิกากูว่าแล้วตรงมี จุ๊บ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 ฮิวฮิว ฮิวฮิว มันเห่าสังเสียเหลือเกินตายหนึ่งวู้โคตรตึงเลยแม่งตัวตึงพนมเปนี่หว่าโจโจ้คนเนี้ย จุ๊บจุ๊บไอ้เด้ยมีคนอยู่ข้างหน้าจงอย่าซ่ากับข้าเลยเดี๋ยวเราต้องมีไอวอล3อันนะครับ เราต้องพุชชุบเข้าวงก่อนละกัน มีศัตรูอยู่อันนั้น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  เฮ้ยจุ๊บหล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 บโอ้แรงจัง แรงอยู่นะเนี่ย แรงอยู่นะเนี่ย น้องหมาทำให้ผมมีแบบว่าในที่หนึ่ง ง่ายเกินไปหรือเปล่า น้องหมาแบบว่าปืนเป็นปืนที่แรงมากเลยอ่ะ แรงครับคนดูแรงมากแล้วก็น่ารักด้วย เฮ้าเฮ้าได้ที่หนึ่งไม่อยากจะแอคสักเท่าไหร่อะครับ ได้ที่หนึ่งเพราะว่าอภินิหารของคนดูกดไลค์และกดติดตามให้พี่ไงครับโหมดโอ้โหโหมดนี้คือพี่ชอบมากเลยครับคนดูโดยเฉพาะปืนหมาบอกเลยว่าแรงมากมากเลยครับคนดูโอเคนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับให้ถึง 300,000 Subscriber ด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
バスコメイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no.